เฮ้ย
เฮ้ย ดูเอามาเลยเหรอพี่ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไม่ต้องเลย ฮอป ลงนี่หรอ
เฮ้ย แม่งมาไกลเหรอ เร็ว โอ้ยพี่โอเล่มันเข้าในเมืองเลยว่ะ
โอ้ย เข้าในเมืองด้วย
เฮ้ย พี่ไปก่อนนี่ไม่เขาถ่ายเขาถ่ายอยู่
ว้าว
เอาท็อปนี่ พี่หนีก่อนเร็ว
โอ้ยแม่งโอ้ย ถึงในเมือง
พี่ไป
ท็อปถ่ายไหม
ให้หมดเลยโอ้ยโอ้ยโอเล่
โอ้ยแม่งตรงถนนเด็ก
ข้างหลังมีอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้มันมีลงนี้นี่บ้านคน
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย พี่เล่ระวังพี่เล่
ไปไปไป
เอ้ย
แสดงว่าเขากองชัวร์ว่ะ
มันต้องเอาคนออกแล้ววะเนี่ยจากกันทรลักษ์เนี่ยไม่ได้แล้ววะเนี่ย
โอ้ยแม่งหัวเถอะวะ
ไม่มันจะถึงไหนเราต้องออกจากตรงนี้ก่อน
ไปนู่นไปปั๊ม นู่น โอ้ย
โอ้ย โอ้ช็อตโคตรสวยเลย
โอเคเนาะ
มึงจะเลี้ยวกลับไปทำไม
พอเลยพี่กลับเลย
เฮ้ย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ